เมริโอนคร เมริโอเมริโอ
หลังจากที่เราปรับปรุงใหม่ มาตลอด ปรับปรุงมาตลอดแต่ผมไม่ได้ก๊อปกับมาร์เกอร์นะไม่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  ผมไม่ได้ก๊อปจากมาร์เกอร์เลยครับเนี่ยไม่ก๊อปเลยไม่ก๊อปแล้วก๊อปเลยโอ้โห ไม่ได้ก๊อปเลย ไม่ไม่ <laughs> โอเคหลังจากที่เราปรับปรุงใหม่มา นี่คือการปรับปรุงใหม่ครั้งแรก
ตัวนี้ผมบอกให้มาเป็นรีเมคแล้วครับทุกคน
มีบ้านแมวแล้ว ตอนนี้ก็ได้บินมัน ตอนนี้เออผมพูดการปรับปรุงก่อนแล้วกันไม่เนี่ย อันดับแรกการปรับปรุงแผนใหม่มาแล้วแล้วก็ตัวรับก็มาด้วย ปรับปรุงกันตัวแรกโอบังก้าจะปรับปรุงเป็นแบบนี้ ส่วน ถุงผมได้ปรับปรุงร้านด้วยผมได้ปรับปรุงร้านมาด้วย
แล้วก็ตัวข้างในก็ตัวอาเบ
ตัวไวโซนิกเหรอ
พื้นที่ผมมันเกิดจะเต็มอยู่แล้วทุกคนเนี่ย
สร้างมานานมากแต่ผมไม่ค่อยพูดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวล่อไปเลยดีกว่าเยอะ โอเค ทีนี้ผมปรับปรุงมั่งก็คือ กระดูก เอ่อ
ไอโดส
แมวบ้านนี้ส่วนล็อกก็ได้นี่นี่นี่ปรับสิ่งที่ผมแบบปรับปรุงผมปรับปรุงตัวนี้แล้วก็โทเฟสผมไม่ได้ปรับปรุง ส่วนตำรวจผมก็ปรับปรุง ผมอืม โดสปรับปรุง แล้วก็ส่วนผีตรงนี้ผมก็ได้ปรับปรุงแค่มีเลือดเฉยๆแล้วก็ตัวนี้เหรอมันก็ไม่มีอะไร
ม็อกซี
เนิร์ดก็ปรับปรุงนะแค่มีแค่มีกระดานหนึ่งบวกหนึ่ง ตัวสปีก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนแค่แค่ปรับเปลี่ยนก็คือห้องห้องกลายเป็นที่ยิ้มสปอนบ็อกผมก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะ สิ่งที่ปรับปรุงเหรอทุกคนนี่สิ่งที่ปรับปรุงเหรอ พอปรับปรุงตัวมือเพราะว่าให้มันอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ ส่วนมูนไม่ได้ปรับปรุงนะ
เดรส
ผมปรับปรุงตัวนี้ผมปรับปรุงตัวนี้มาแล้วก็ตัวที่ปรับปรุงมา โอ้โอรันโดไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ อืมแล้วก็ตัวแซดก็ไม่ได้ ส่วนสไปเดอร์แมนได้ได้เพราะว่า ส่วนต่อไปตัวต้นไม้เหรอได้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 ทำใหม่ อืม เป็นไงทุกคน โอเคเสร็จแล้ว โอเคอันต่อไปที่ผมปรับปรุง ไอตัวกุ้งผมไม่ได้ปรับไม่ค่อยปรับปรุงไม่ได้ปรับปรุงส่วนตัวนี้เดี๋ยวบอยได้ปรับปรุงครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ได้ปรับปรุงอืมไม่ได้ปรับปรุงปรับปรุงให้มันอยู่บ้านแมว ส่วน ส่วนไอตัวนี้นี่ผมปรับปรุงมา ส่วนอันนี้ก็ปรับปรุง
สปริง
อันนี้ปรับปรุงปรับปรุงอันนี้ปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุง โอเคมาพูดถึงตัวรับกัน
สแกมบัม
มิสเกมมากับฟอปไปผมสอนวิธีการได้ก่อนแล้วกัน อ่ะเริ่มเลย ถ้าทุกคนเห็นคอมพิวเตอร์ทุกคนมามาถูกแล้ว พอเข้าไป เข้ามาในเกมจะมีอยู่จะมีอยู่แต่เกมดอผมยังไม่ผมยังไม่สร้าง อันดับแรก Friday Night Funkin'
มีแต่สแกมบัม
อันดับแรกทุกคนถ้าเกิดทุกคนอ่านอังกฤษไม่เป็นผมอ่านให้มา
จะไปให้ตัวละครตัวนี้ชื่อว่าอะไร หนึ่งสแกมบัมสองเซนไป
นี่
สปุก คำติดปากของสแกมบัมคืออะไร
ถูกข้อทุกคน
แม่ของสแกมแม่ของสกิปชื่อว่าอะไร
ทุกคนครับอย่าสนใจคำบิ๊กบัมแล้วกัน
แม่ของ เออสแกมบัมเพศอะไรวูแมนเลย
Woman Woman อืม อันนี้นี่
ผู้ชายทุกคนเป็นผู้ชายเพลงเพลงในวิกสองเพลงแรกชื่อว่าอะไรสปุกกี้
สปุกกี้อันนี้
พี่สาวของปั๊มชื่อว่าซูซี่
อ่านท้ายผมอ่านเองแล้วกัน
สเกียมปั๊ม ผมสีอะไร ข้อแรก
อืม เนี่ยสเกมของทุกคนตัวต่อไปฟอปแบ กัน จะเปิดประตูไม่ได้ทุกคนเพราะว่าต้องใช้
อ่านเดี๋ยวดึงอ่าน
พิธีการได้อาหารแมวก็ง่ายมากทุกคน ก็แค่นี้เอง แต่ผมขอประทานโทษเลยนะที่ผมไม่ได้ทำอันนี้ อืมผมจะไม่บอกนะที่ที่มันขึ้นยังไง นี่ นี่พอเก็บแล้วจะมีคำว่าขึ้นนะทุกคน โอเคพอเราเก็บเสร็จเราต้องตัดฉากไปที่ฟอปป้าแล้วกันประตูจะเปิด เดบูบัตเตอร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน จึบ โอเคนี่ไงฟอปประตูฟอปป้าจะเปิด แล้วพอก็ขึ้นไป นี่จะมีฟอปป้าครับทุกคนโอเคแต่ผมจะก่อนจะที่จบคลิปผมต้องมาอยู่กับรูปฟอปป้าของผมก่อน เอาไว้ว่าผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย
มีการแบบมีการปรับปรุงแค่นี้ครับทุกคน
คลิปหน้า
ไม่รู้ผมจะเอาเงินผมจะเอาไปเติม Robux อะผมต้องรอต้องถ้าการเพิ่มที่เพิ่มพื้นที่ต้องต้องเอา Robux มาก่อนผมเนี่ยเดี๋ยวบอกเอา Robux มาจากเกมมิ่งโกก่อนละกัน
เอาเป็นว่าผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย